โอ้โห กะเล่นกับสตีฟเดวิดนะเนี่ยโอ้โถเอ้ยเซ็งจริงเอาไปหิวแล้วเว้ยบอย บอย <laughs> ไม่ทราบว่าคืนนี้น้องสาวว่างหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> แหมเขินจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม ว่างหรือไม่ว่างบอกพี่ก็ได้จ้ะนะ <laughs> ว่างหรือเปล่า ว่างหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยมือหอมแขนหอมหอมไปทั้งตัวเลย ยิ้มน่ารักแบบเนี้ย ไม่ปฏิเสธพี่ใช่ไหม ถ้างั้นเรานัดกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าคืนนี้เราจะไปเจอกันที่ไหน นะ <laughs> ใครวะโทรมาจากกาเทศะเลยโธ่ฮัลโหลเอ้ยเช็คของอยู่แค่นี้นะแค่นี้นะ
อะไรวะยังไม่ทันพูดเลยวางซะแล้ว
อัดซิมที่ไหนโทรมาก็ไม่รู้ว่าจ้ะน่ารำคาญจริงๆเลยวันนี้โทรผิดนะจ๊ะ <laughs> เรามาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะจ๊ะ <laughs> อะไรกันนักหนาวะ ซิมอะไรกันเนี่ยฮะ
ไอ้ปองการนี่ฉันมีเรื่องจะปรึกษานะ
อ๋อ อาอึ้มเองหรอกเหรอ นี่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่รับปรึกษาปัญหากับคนที่อายุเกินเบญจเพสไปแล้วเข้าใจไหมจ๊ะแค่นี้นะอาอึ้ม
มัวแต่เล่นอยู่ได้เดี๋ยวก็เสียแผนกันพอดีหรอก
อุ้ย ตายแล้วมือพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงจ๊ะเนี่ย <laughs> อะไรวะ อยากโทรก็โทรไปนี่ถือว่าเป็นเสียงเพลงกล่อมความรักของเราทั้งสองคนแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> เช็คของหน่อยนะ อุ้ยเช็คของหน่อยนะเช็คของ อุ้ยเช็คของหน่อยนะเขินอุ้ยเขินเขิน ตกลงยังไงล่ะจ๊ะคืนนี้จะไปดินเนอร์กับพี่ไหม ฮะ ไปเหรอ เอางี้ดีกว่านะจ๊ะคุยกันมาตั้งนานละยังไม่รู้จักชื่อเลยน้องชื่ออะไรอะฮะ
ชื่อเสถียรค่ะ ชื่อเสถียรค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เสถียรค่ะ
ไปเหนื่อยไปเหนื่อย คือพี่ติดธุระพี่ต้องรับโทรศัพท์
ตกลงเราจะไปที่ไหนกันดีคะ
คือไปไหน
เอาอะไร
คืออย่างนี้จ้ะเสถียรคือจะไปที่ชอบก็ได้นะจ๊ะหรือว่าถ้าน้องเสถียรจะไปลงสถูปก็ได้นะจ๊ะตอนนี้พี่ต้องรับโทรศัพท์ก่อนนะ
แต่พี่ยังไม่บอกหนูเลยนะคะว่าพี่จะพาหนูไปดินเนอร์ที่ไหน
มันคือ อย่านะ เฮ้ย อย่าเข้ามานะเตะจริงนะเตะจริงนะ เหนื่อยเหนื่อย ว่าไงซอ
ซอบ้านแกสิไอตัวซวย
ทำไม รักฉันมากแล้วหรือไงฮะถึงได้โทรอยู่ได้แบบเนี้ยฮะ
นี่อย่าหลงตัวเองให้มันมากนั่นเลยนะจ๊ะฉันเนี่ยมีธุระสำคัญ เลยโทรมา
ธุระอะไร
ก็เรื่องที่พี่นินเข้าใจปารวีผิดนะสิ และตัวต้นเหตุของเรื่องนี้นะก็คือคุณนินนาถและอีตาคุณนินนาถเด็กก็กำลังจะไปเรียนต่อเมืองนอกวันนี้แล้วด้วยอ่ะ
นี่ แล้วคุณนินน่าเขาจะไปเรียนต่อเนี่ยมันเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เกี่ยวสิวะ ก็คุณนินนาถเป็นคนเดียวที่จะอธิบายให้พี่นินเข้าใจปารวีได้เกิดคุณนินนาถไม่อยู่โอ้โหพี่นินเขาเข้าใจปารวีผิดอยู่อย่างนี้แหละ
จริงเว้ย คราวนี้นี่เจ๊พูดมีเหตุผลว่ะ ก็แล้วยังไงอะฮะ ฉันจะไปช่วยอะไรเขาได้อะฮะ พูดไปเขาก็ไม่เชื่อหรอก
นี่มัวแต่เกี่ยงกันอยู่ได้ตกลงจะช่วยไหม
อ้าวเจ๊ พูดมันดีๆหน่อยนะนี่คนที่จะช่วยได้นี่มีอยู่คนเดียวรู้ไหมก็คือคุณวิลานีน้องสาวของคุณนินนาถเท่านั้นแหละคนที่เจ๊คุณจะโทรไปหาเขาไม่ใช่ฉัน
จริงด้วย ต้องให้ยายวิพาตัวคุณนินนาไปอธิบายให้พี่นินเข้าใจให้ได้เลย โอเค thank you นี่หัวสมองคิดเรื่องดีๆก็เป็นเหมือนกันนี่ ไปแล้วนะแค่นี้แหละ
เฮ้ยฮัลโหล โถ่เอ้ยอะไรกันวะนึกจะโทรก็โทรนึกจะวางก็วางบ้าเปล่าเนี่ย ว้ายเหนื่อย โอ้ย
ฮัลโหลยายวิเหรอนี่หวัดดีนะ มีเรื่องสำคัญจะปรึกษา
เชิญครับเรียบร้อยครับ เชิญนั่งก่อนครับ เท่าที่หมอตรวจดูก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ผมจะนัดให้มาตรวจอีก2 อาทิตย์นะครับแล้วก็อย่าลืมทานยาตามที่หมอจัดให้นะครับนี่ใบนัดครับ เชิญครับ อ้าวคุณวิ มีธุระอะไรเหรอครับ
ขอโทษนะคะ ไม่ได้นัดไว้พบคุณหมอไม่ได้ค่ะ
คือขอโทษนะคะ แต่มันเป็นเรื่องด่วนจริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วครับ
ค่ะ
คุณวิมีอะไรกับผมเลยครับ
วีไม่มีหรอกค่ะ แต่คนอื่น มีค่ะ
คุณนี่มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมนะครับ
ผมจะมาคุยกับคุณเรื่องคุณปารวี
คุณปารวีกับผมไม่มีอะไรกันแล้ว คุณสบายใจได้เลยคุณนี้
เดี๋ยวสิคะคุณนิน ฟังพี่นี้พูดหน่อยสิคะ
ผมคงไม่มีอะไรที่จะต้องฟังแล้วมั้งครับ
ผมกำลังจะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสครับ
ยินดีด้วยนะครับ ปารวีเขาคงจะดีใจนะครับที่ได้ เปลี่ยนบรรยากาศไปอยู่ต่างประเทศ
คุณปาเธอไม่ได้ไปด้วยหรอกค่ะ
เขาก็คงจะรอคนนี้ได้ เรียนจบเมื่อไหร่ก็คงจะได้แต่งงานกัน ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับ
คุณนินคะ
ผมจะไปฝรั่งเศสคนเดียวครับ คุณปาไม่ได้ไปด้วยหรอก เราสองคนเป็นแค่เพื่อนกัน
นี่คุณหมายความว่าไง
คุณปาไม่ได้รักผมหรอกครับ ผมก็เป็นได้แค่เพื่อนของเธอเท่านั้น
ไม่จริงมั้งครับ ผมเห็นปารวีนะใส่แหวนมั่นของคุณอยู่
คุณรัตนินครับ มีผู้หญิงคนไหนบ้างเอาแหวนมั่นห้อยไว้ที่คอนะครับ ผมให้เธอไปเนี่ย มันก็อยู่ได้แค่ที่คอเท่านั้นแหละครับเพราะว่าคุณปาไม่ได้รักผม คนที่คุณปารักจริงๆเนี่ย ก็คือคนที่เคยสวมแหวนไว้บนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอต่างหาก
แล้วผู้ชายคนนั้นก็มัวแต่เข้าใจผิด เอาทิฐิมาบดบังความรัก น่าเสียดายนะคะ
แล้วตอนนี้ปารวีอยู่ที่ไหนแล้วครับ
เป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร
ไม่ใช่
ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเอง
ขอบคุณมากนะครับ
กลัวทุกอย่างบางครั้ง
ขอบคุณมากที่สุดเลยครับ
เป็นใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอ
พี่นิเนี่ยเป็นพี่ชายที่น่ารักที่สุดของวิเลยล่ะค่ะ
อย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิด